สรุปผลการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการความสุขจากพ่อสู่ผืนแผ่นดิน ดำเนินการในพื้นที่ สาม อำเภอ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วย ปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้ ณ วัดอัมพา บ้านนามั่ง ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น ปลูกไผ่มงคลล้านต้นหน้าฝนปีนี้ ณ บริเวณที่สาธารณประโยชน์อ่างเก็บน้ำโศกขี้เหล็ก ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองชัยภูมิ และสระน้ำหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะมะนาว ตำบลเกาะมะนาว อำเภอบำเหน็จนรงค์ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในพื้นที่ สิบหก อำเภอรวม เก้าสิบ ครั้ง ผู้ร่วมกิจกรรม เก้าพันห้าสิบ คน อาทิ การปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกป่า ปลูกต้นไม้ กิจกรรมทำความสะอาด กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดพื้นที่ดำเนินกิจกรรมไว้ ดังนี้ วันที่ สาม กรกฎาคม กำหนดดีเดย์ กิจกรรมปฏิบัติการรวมพลังกำจัดลูกน้ำยุงลาย ตามยุทธการจู่โจมลูกน้ำยุงลาย หนึ่งหกสี่ห้า ในพื้นที่ สิบหก อำเภอ วันที่ สิบหก กรกฎาคม ทำความสะอาดคูคลอง ณ ลำห้วยคลองมา บ้านโคกกรวด ตำบลวังชมพู อำเภอหนองบัวแดง วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปลูกป่าบริเวณป่าชุมชนและสระน้ำใหญ่ของชุมชน บ้านโนนสาทร ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปลูกต้นไม้ ป่าชุมชนบ้านหนองจาน ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว กิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายภูมิภาคของประเทศก็ประสบปัญหาภัยแล้ง เช่นเดียวกัน จากความเดือดร้อนของประสบนิกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงได้พระราชทานโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งขึ้น จังหวัดจึงน้อมนำแนวทางการแก้ไขปัญหามาสู่การปฏิบัติโดยบูรณาการภาครัฐ เอกชน และประชาชน ร่วมกันดำเนินกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นมา รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ กิจกรรม ในพื้นที่ หกสิบเอ็ด ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน แยกเป็น แปด กิจกรรมหลัก ประกอบด้วย ขุดลอกแหล่งน้ำเดิม ขุดลอกแหล่งน้ำใหม่ ขุดหลุมในคลอง เชื่อมหนองน้ำ สร้างแหล่งน้ำในครัวเรือน สร้างแท้งน้ำขนาดกลางใหญ่ ขุดเจาะบ่อบาดาล และแจกจ่ายน้ำ จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านสีแดงและสีส้ม ที่เป็นหมู่บ้านขาดแคลนน้ำ และขาดแคลนน้ำรุนแรง สภาพเดิมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน พบว่าภายหลังการดำเนินโครงการแล้วนั้น ส่งผลให้พื้นที่หมู่บ้านสีแดงและสีส้ม ลดลงเหลือจำนวน หก หมู่บ้าน นอกจากการคลี่คลายสถานการณ์แล้ว แหล่งน้ำต่างๆ ยังได้รับการพัฒนาไว้ เป็นแหล่งรองรับน้ำให้กับประชาชนต่อไป นับต่อจากนี้เรามีความมุ่งหวังจะสร้างความต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืน จึงได้สนับสนุนกิจกรรมเพิ่มเติม อาทิ ปลูกไผ่สลับต้นยางนา ปลูกไผ่มงคลล้านต้นหน้าฝนปีนี้ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สร้างป่าสร้างชีวิต หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ธนาคารน้ำใต้ดิน ส่งเสริมอาชีพ แบ่งแปลงปลูกผัก แจกจ่ายภาชนะรองรับน้ำ ฝายชะลอน้ำ ปล่อยพันธุ์ปลา และปลูกหญ้าแฝกเป็นต้น
พี่น้องชาวบ้านบุชนวนที่อยู่อย่างลำบากยากจน ที่มีหน่วยงานส่งให้หน่วยงานมาช่วยเหลือได้มีน้ำกินน้ำใช้ สิ่งใดที่พระองค์ท่านเมตตามา ดิฉันขอ กราบขอบพระคุณในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะหน่วยงานใดก็ตาม ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ